สวัสดีครับ
อย่าให้หลงทาง
วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2569 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ เปิดขึ้นมาก็บวกขึ้นมานะครับเช้านี้นะครับ
เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ตอนนี้บวกอยู่ 15.27 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,311.00 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,312 จุดนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็บวกติดลบนะครับ ติดลบไป 0.03 จุดนะครับ อยู่ที่ 213.07 จุดนะครับ 007 จุดนะครับ ส่วน ตลาดทองคำนะครับ พุ่งขึ้นมาอย่างชัดเจน เพราะว่า จะมีสงครามโลกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นขน เรือบรรทุกน้ำมันเรือไม่ใช่บรรทุกน้ำมันนะ อาวุธนะครับ 20 ลำเข้าไปนะครับ ไปที่ อิหร่านหรืออิสราเอลนะครับ ก็ เร็วนี้ก็จะเกิดสงครามแน่นอนนะครับราคาทองคำเลยพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 4,846 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ราคาบวกขึ้นมา 38.08 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ก็ลุ้นในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ ประเทศไทยก็เหมือนกับว่าเป็นสัญญาณอันดีนะครับ เพราะว่า set บวกขึ้นมาตั้งตอนนี้ก็บวกไป 15 จุดนะครับ เราจะไปเก็งกำไรกันต่อนะครับในเช้านี้นะครับกับ Most Top Impact Gainer นะครับ 10 ตัวให้ 5 ตัวนะครับของตลาดนะครับ 5 ตัวแรกตัวแรกนั่นก็คือตัวเดลต้านะครับ อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเดลต้าจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ 200 บาท วันนี้บวกขึ้นไป 12 บาททีเดียวนะครับ เดลต้ามาแรงนะครับ เดลต้าวันนี้บวกไป 12 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 183.50 สตางค์นะครับ มาดูกันนะครับว่า 3 เดือนถ้าซื้อ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ยังคงติดลบอยู่ 6% นะครับ ซื้อ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 8% นะครับ ซื้อ1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 14% นะครับ PE อยู่ที่ 108.252 เท่านะครับ แล้วมี yield ที่ 0.27% แล้วก็มี EPS 1.41 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผล 0.46 นะครับ เพราะนั้นนะครับไปดูจังหวะของการ sideway up ขึ้นมาของราคาของกราฟนะครับจะเห็นว่า จากที่เคยกันดูแล้วก็บอกกันทุกครั้งนะครับว่าการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานั้น มันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเขาขึ้นสูงสุด เขาก็ลงมาต่ำสุด และเมื่อต่ำสุดก็จะต้องผลักตัวเองขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนถือไปอีก3 วีกว่าๆนะครับ ราคาจะกลับขึ้นไปที่ 250 บาทอย่างต่ำนะครับ หรือ 248 บาทอย่างต่ำนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเกือบครึ่งทางแล้วครับ หมายความว่าไปที่ 184 จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็จะไปที่ 197 บาทนะครับ ราคาก็จะ sideway ไปที่ 197 บาทนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume ขาย เพราะว่าเห็นบอกว่าถ้าราคาพุ่งขึ้นต้องมีการขายทำกำไรกัน วันนี้บวกขึ้นไป 12 บาท ราคา volume ก็เลยอยู่ที่ 16.51 million นะครับ ส่วน MACD sideway up ขึ้นไปนะครับยืนเหนือเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero แล้วก็ RSI Sideway อยู่ที่ 56 จุดนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ นี่คือ indicator ที่เราดูกัน แล้วก็เป็นประจำว่าใน indicator จะเป็นตัวบ่งบอกว่าราคาจะไปยังไง เพราะนั้นตอนนี้ราคาล่าสุด 184 บาท จะสามารถทะลุขึ้นไปที่ 197 บาทในอีก 1-2 อาทิตย์ข้างหน้า ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป จะมีขึ้นบ้างลงบ้างแต่สุดท้ายเขาจะไปที่เป้านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ถัดมานะครับตัวที่2นั่นคือ Advance นะครับ Advance วันนี้ก็บวกทะลุยังบวกทะลุขึ้นไปต่อนะครับ บวกไป 10 บาทนะครับ วันนี้ราคามาอยู่ที่152 100ไอ้352 บาทนะครับสำหรับ Advance นะครับบวกทะลุขึ้นมานะครับ10 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 152 บาทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 17% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 13% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4%ถือว่าใครที่ซื้อ Advance ตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ทำกำไรไป 17%นะครับ PE อยู่ที่ 23.73 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 3.10%นะครับ แล้วก็มี EPS คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 11.30 บาทหรือ 11.30 สตางค์นะครับ ส่วนมีการปันผลที่ 6.9989 สตางค์นะครับ 6.89 สตางค์ นี่คือ Advance ซึ่งกำไรบวกทะลุแบบนี้นั่นหมายความว่านี่คือบริษัทของลูกลูกซึ่งอยู่ในบริษัทของแม่นั่นก็คือ GULF นะครับ GULF คือมี AIS อยู่ข้างในด้วยนะครับ ไปดูจังหวะของราคาที่บวกพุ่งขึ้นไปอย่างร้อนแรงและเปิดกระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเปิดกระโดดพุ่งขึ้นมาต่อนี่ก็ราคาล่าสุดแนวรับอยู่ที่352 นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 362 นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ แล้วก็ volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่เนื่องจากว่าถือว่าทำกำไรขึ้นไปสูงสุดแล้วแต่ขายก็ได้เพื่อตัดเพื่อขัดเพื่อขาดเพื่อเขาเรียกเพื่อตัดการลงทุนให้ได้กำไรไว้อย่างเดียวนะครับที่ 2.59 million นะครับ volume นะครับ ส่วน MACD Sideway up ขึ้นไปต่อ แล้วก็ยังเหนือกว่าเส้น Signal ยังเหนือกว่าเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI พุ่งทะลุขึ้นไปที่ 82 ในเขต oversold นะครับ หลังจากที่ขึ้นไป overbought 70 แล้วก็ขึ้นไปที่ oversold นะครับ แต่ถ้าราคาจะขึ้นไปต่อเราต้องไปดู time frame week นะครับว่า time frame week บอกว่าจะไปที่เท่าไหร่ time frame week ถ้าเราดูเปิด time frame week ขึ้นมานะครับ จังหวะของ time frame week บอกว่า ราคาจะไปที่นะครับ เดี๋ยวขอดู time frame week หน่อยนะครับ จังหวะนี้นะครับ มีการชุลมุนกันนิดหน่อยนะครับ time frame week อยู่ไหนนะ ออกมาหรือเปล่า จะออกมาให้ดูหรือเปล่าว่าจะไปที่กี่บาท ปรากฏว่า time frame week ไม่บอกไม่ออกมานะครับ กลับไป time frame day นะครับ คาดการณ์กับ time frame day ปรากฏว่าก็ไม่ออกมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผ่านมาที่ตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่3นั่นคือ GULF นะครับ GULF วันนี้นะครับยังคงบวกต่อนะครับ บวกไป 0.50 สตางค์นะครับ GULF ทะลุขึ้นมาอยู่ที่ 46.25 บาทนะครับ ถ้าดู GULF นะครับเมื่อนะครับ3เดือนที่ผ่านมาทำกำไรไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ทำกำไรไป 11% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาทำกำไรไปอีก 6%นะครับ PE อยู่ที่ 8.35 เท่านะครับ มีอยู่ที่ ไม่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ ไม่มี DPS ไม่มีการปันผล แต่ว่าที่จริงแล้วปันผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มี EPS คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 4.76 สตางค์นะครับ กลับไปดูนะครับกราฟนะครับราคาเมื่อเป็นกราฟแล้วราคา ทะลุขึ้นไปต่อนะครับพุ่งทะลุขึ้นไปต่อแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่าขึ้นไปทดสอบแนวต้านสูงสุดนะครับ แนวต้านตอนนี้ราคาของกราฟอยู่ที่ 46 บาทนะครับ ส่วนกราฟนั้นก็โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ ไปทดสอบแนวต้านที่ 47.4.50 สตางค์นะครับ มี volume เป็น volume ยังคงเป็น volume ออกนะครับ เนื่องจากว่าทำกำไรสูงสุด ก็ต้องมีการขายทำกำไรกันอยู่ที่ 20.64 million นะครับ แล้วก็มี MACD พุ่งขึ้นยืนอยู่เหนือเส้น Signal ยืนอยู่เหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI พุ่งทะลุชน overbought ไปที่ราคา 73.79 จุดนะครับ ถือว่าพุ่งทะลุชน overbought แล้ว แล้วตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้หรือเปล่า เราก็ไปดู time frame week นะครับ time frame week จะบอกได้ดีนะครับ time frame week บอกว่าราคายังคงพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วจะขึ้นไปตอนนี้ก็จะไปทดสอบเส้น2และวันของ time frame week ที่ 47 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 46.25 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงทำกำไรขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ 60 บาทนะครับ ไปที่เป้า หรือแนวต้านสูงสุดของหุ้นนี้นะครับ ทีนี้ ที่เราค้างกันเอาไว้ก็คือ Advance นะครับ กลับไปที่ Advance กันหน่อยนะครับ ไปดู Advance นะครับ ไปดูกราฟของ Advance กันหน่อยนะครับ กราฟของ Advance ที่บอกว่าไอ้ต้องดู Time Frame Week นะครับ ต้องดูให้ได้นะครับ ไปดู Time Frame Week ของ Advance Time Frame Week บอกว่าโอ้ขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ แต่ว่า Time Frame Week บอกว่าโอกาสจะขึ้นไป 390 บาท ขึ้นไปสูงสุดของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะดูจริงๆ เราก็ต้องดู Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ก็บอกว่าราคาก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ มี Time Frame Week นะครับของ Advance ตอนนี้ Time Frame Week จะขึ้นไปที่ 430 บาทเลยทีเดียวนะครับ ในอนาคตนะครับ นี่คือ Advance นะครับ คือ Time Frame Week ว่าจะไป 430 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านักลงทุนอดทนถือต่อไปนะครับ มีการมีกำไรเก็งกำไรที่ 400 บาทนะครับ ถือว่ามากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ของหุ้นนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาที่ตัวต่อไปนั่นคือ TOP เขาท็อปนะครับ ท็อปวันนี้บวกขึ้นไป 2 บาทเลยทีเดียวนะครับไทยออยล์นะครับอยู่ที่ 41.50 สตางค์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาไทยออยล์บวกไป 19% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 18% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกไป 7% PE ที่ 5.92 เท่านะครับ มี yield ที่ 4.81% มี EPS บวกอยู่ 5.43 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.80 นี่คือไทยออยล์นะครับ ไปดูจังหวะของไทยออยล์ยังคง sideway up และทะลุขึ้นไปนะครับ ถึงตรงนี้ก็ถือว่าทำกำไรสูงสุดมาที่กรอบ linear regression สูงสุดเรียบร้อยแล้ว ในโอกาสถัดไปนะครับ ตอนนี้แนวรับที่ 41.50 โอกาสถัดไปจะไปที่ 43.81 จุด หรือ 81 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าราคายังคง sideway ไปต่อ ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป เราจะไปดูว่า time frame week นั้นบอกว่ามีโอกาสขึ้นไปเท่าไหร่ Time frame week ก็บอกว่าจะไปทดสอบเส้น2และวันนะครับ Time frame week บอกว่าจะไปทดสอบเส้น2และวันที่ 45.70 สตางค์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ก็อย่าเพิ่งหมดความหวังยังคงอดทนต่อไป และทำกำไรต่อไปสำหรับตัว TOP นะครับ โดยนะครับมียืนยันนะครับว่า volume เป็น volume ขาเข้าที่ 15.82 million MACD sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI ขึ้นไปชน overbought ที่ 73 นะครับ นี่คือ TOP นะครับ ไปดูตัวถัดมาหรือตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ BDMS นะครับ BDMS ในวันนี้นั้นนะครับราคาบวกขึ้นมา 0.40 สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ 20.50 บาทนะครับบวกมาโดยตลอดนะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4% สัปดาห์ล่าสุดบวกไปตั้ง 13% นะครับ PE อยู่ที่ 19.37 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.73% มี EPS ที่ 0.76 สตางค์แล้วเคยมีการปันผลที่ 0.35 สตางค์นี่คือ BDMS ไปดูกราฟของ BDMS นะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไปยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปชนเส้น2และวันนะครับ ราคาถัดไปนะครับ โดยราคาแนวรับล่าสุด 20.40 สตางค์ แต่ว่าราคาเส้น2และวันอยู่ที่ 20.80 สตางค์ เพราะนั้นยังคง sideway up ขึ้นไปต่อ แต่ว่ามี volume ออกเสร็จแล้วนะครับ มี volume ขายส่วนใหญ่ที่ 48.83 million แต่ว่า MACD ยังคง sideway up ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น signal นะครับ แล้วก็ RSI sideway ขึ้นไปใกล้ overbought ที่ 64 ถามว่ายังคงขึ้นต่อได้ใช่ไหม ได้นะครับ เช่นเดียวกันเราก็ไปดู time frame week ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง ไปดู time frame week ก็บอกว่าราคา กำลังจะขึ้นไปต่อเช่นเดียวกัน แล้วก็จะไปทดสอบเส้น2ละวันนะครับ sideway ขึ้นไปทดสอบเส้น2ละวันที่ 25.98 บาทในที่สุดนะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ ก็ต้องอดทนทนถือต่อไปราคาจะไปแน่นอน แต่ว่าเขาจะต้องมีการค่อยๆ sideway ขึ้นไปจาก time frame day นะครับอดทนต่อไปนะครับ ยังไงซะราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไป เพราะว่าหุ้นตอนนี้เป็นบวกนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปแม้ว่าในอนาคตเราจะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ก็เก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ถ้าท่านไม่อยากจะสูญเสียหรือติดลบหรือต่างๆนะครับ ท่านต้องตั้ง cut loss ในราคาแม้ว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นยังไงก็ตามนะครับ ฝากท่านพิจารณาด้วย ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเข้ามากราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วย ไว้กันพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยเอาจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk กับ reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน